สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ทางช่องเรามีพระสุนทรีวาณี ซึ่งตามความเชื่อนะคะก็คือนางฟ้าที่เกิดจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า โดยพระพรหมมังคลาจารย์ หรือท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตร ออกเมื่อปี 2558 มาเล่าสู่กันฟังค่ะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงนะคะ บูชามาก็จะเป็นกล่องมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระกันแบบใกล้ชิดใกล้ชิดกันค่ะ เอาแบบที่อยู่ในกล่องก่อนนะคะ งดงามมากๆเลยค่ะ เห็นความงามของท่านแล้วแบบ งานละเอียดสวยมากๆเลยนะคะสำหรับองค์พระค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ พระสุนทรีวาณี เทวี แห่งปรีชาญาณและความรู้แจ้ง ผู้ทรงอานุภาพบันดาลความเป็นเลิศทางปัญญา และการเข้าถึงพระธรรมค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นรูปลักษณ์ของพระสุนทรีวาณี ประทับบนฐานดอกบัวแบบเต็มองค์ค่ะ งดงามมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับด้านหลังขององค์พระนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นมหายันพรหมสี่หน้าที่มีพุทธคุณเด่นทางด้านโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง โชคลาภ ค้าขาย ร่ำรวยค่ะ องค์นี้นะคะได้ทำพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ ณ มหามณฑลวิหาร หลวงพ่อทองคำ วัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพมหานครค่ะ ตามความเชื่อนะคะ พระสุนทรีวาณีก็คือ นางฟ้าที่เกิดจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระที่ทรงไว้ด้วยความเมตตาอย่างสูง เสริมส่งความเป็นสิริมงคลมหาลาภต่างๆค่ะ ท่านเจ้าคุณธงชัยนะคะ ท่านได้อธิบายไว้ว่า พระสุนทรีวาณีคือหัวใจพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ เป็นมนุษย์คนแรกที่พระพรหมนำดอกบัวเป่าเสกขึ้นมา พระสุนทรีวาณีจึงเป็นสัญลักษณ์ของการเข้าสู่โลกใหม่ หรือยุคใหม่ค่ะ รัชกาลที่ 5 ทรงเลื่อมใสศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของพระสุนทรีวาณี เมื่อครั้งที่เสด็จกราบสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง ก่อนเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ โดยสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงนะคะ ท่านได้เข้ากุฏิแล้วเขียนพระคาถาสุนทรีวาณีถวาย และได้ใช้พระคาถานี้ในการสร้างบ้านเมืองและทำกิจการใดๆสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เปลี่ยนสยามประเทศสู่ยุคใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนยุค 100 กว่าปีมาแล้ว จึงถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ท่านเจ้าคุณธงชัยนะคะ ท่านจึงได้สร้างพระสุนทรีวาณี ให้คนที่เชื่อมั่นและศรัทธาได้บูชาเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวค่ะ สำหรับพุทธคุณนะคะ โดดเด่นในเรื่องของความเมตตาค่ะ เป็นพระที่เป็นสิริมงคลมหาลาภต่างๆ จึงเหมาะแก่ห้างร้าน บริษัท และร้านค้าทั่วไป ควรจะมีไว้บูชาเพื่อเจริญด้วยลาภ ยศ ความสุข สรรเสริญ ตลอดจนการเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานของตนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ ทางช่องเราก็นำพระคาถาพระสุนทรีวาณีมาฝากกันด้วยนะคะ มุนินทะ วทนัพพุชชะ คัพพะสัมภวะ สุนทรี ปานีนัง สรนัง วานีไมหัง ปินะยะตัง มะนัง สำหรับคำแปลนะคะก็คือ วาณีหมายถึงนางฟ้า คือพระไตรปิฎก มุนินทะ วทนัพพุชชะ คัพพะสัมภวะ สุนทรี มีรูปอันงดงาม เกิดแต่ท้องแห่งดอกบัว คือพระโอษฐ์แห่งพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์ทั้งหลาย ปานีนางสรนัง เป็นที่พึ่งแห่งสัตว์ ผู้มีความปรารถนาทั้งหลาย ไมหัง ปินะยะตัง นะมัง จงยั้งใจแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายให้ยินดี และนี่ก็คือเรื่องราวของพระสุนทรีวาณี หลังพรหมสี่หน้า ของพระพรหมมังคลาจารย์ ท่านเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตร ซึ่งออกเมื่อปี 2558 พร้อมทั้งพระคาถาบูชา ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคล พระเครื่อง เครื่องรางและของขลังแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปคนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ